สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับการตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เดินทางมาถึงงวดที่สี่แล้วนะคะ ซึ่งงวดที่สี่ยังไม่ประกาศราคากลางนะคะ แต่ก็จะมาแจ้งข่าวไว้ก่อนนะคะสำหรับการตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ยางพารางวดที่สี่นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่ามีการเตรียมการสำหรับงวดที่สี่อย่างไร แต่ก่อนที่จะไปงวดที่สี่นะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่ได้รับเงินส่วนต่างประกันรายได้แล้วบ้างคะ เพราะว่ามีงวดที่ตกค้างก็คือจะมีการจ่ายวันนี้ประมาณ หนึ่งแสน กว่ารายนะคะสำหรับชาวสวนยางพารา ใครได้บ้างก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เรามาดูการเคาะส่วนต่างประกันรายได้ยางพารางวดที่สี่บ้างนะคะสำหรับนายสุนทรก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเตรียมนะคะวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะคะลุ้นยางสามชนิดจะได้รับเงินสูงสุดถึง หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมหรือไม่มาฟังกันเลยนะคะซึ่งทางด้านของนายสุนทรรักรงค์นะคะ กรรมการการยางแห่งประเทศไทย และก็คณะทำงานกำหนดราคากลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้นะคะ ซึ่งประกันรายได้ตามชนิดยางและก็อัตราค่าชดเชยรายได้นะคะ ระยะที่สองก็ได้เปิดเผยว่าทางคณะทำงานกำหนดราคากลางอ้างอิงงวดที่สี่ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คาดว่าจะมีการเคาะราคายางสามชนิดในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ สำหรับหลักเกณฑ์นั้นจะเป็นไปตามโครงการระยะที่หนึ่ง โดยเป็นการจ่ายประกันรายได้ยางสามชนิดก็คือ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีราคา หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม และก็ยางก้อนถ้วย ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมค่ะ โดยกำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ก็คือ ผลผลิตยางแห้งนะคะจำนวนไม่เกิน ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน และผลผลิตยางก้อนถ้วยไม่เกิน สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางพาราใครที่ปิดกรีดยางแล้วนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้ยางพาราระยะที่สองก็ยังคงชดเชยอยู่นะคะ อีกสามงวดก็คือของเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ และมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะส่วนใครที่มีปัญหานะคะ ยังไม่ได้รับเงินไม่ว่าจะเป็นกรณีใด ก็แล้วแต่ ยังมีเวลาที่จะได้รับการโอนเงินจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและก็แจ้งข้อมูลสวนยางไว้กับการยางแห่งประเทศไทย สามารถตรวจสอบสิทธิการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้ ชาวสวนยางพาราระยะที่สองได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ทั้งนี้เกษตรกรชาวสวนยางพาราสามารถตรวจสอบการโอนเงินได้นะคะสำหรับโครงการนี้ก็คือประกันรายได้ยางพารานะคะ สามารถตรวจสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ